ดีครับดีครับ
พี่ว่าสนุกดีนะคะพี่ชอบมากเลยค่ะ
สนุกมากจ้ะ
ดีค่ะดีมากเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะชอบมากเลย
เพลงร้องได้ทุกเพลงเลยนะเป็นรุ่นพี่หมดเลย
สนุกค่ะ
สนุกค่ะประทับใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินที่เขาจัดมาก็เป็นอยู่ในกลุ่มรุ่นที่อายุของพวกพี่ที่มาดูมันทำให้แบบย้อนกลับไปในวันวานเก่าๆ
โอ้สนุกค่ะอายุลดลงเยอะเลย สาวขึ้นอีก10 ปีค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าจัดได้ดีทุกปีมาดูทุกปีค่ะ
คอนเสิร์ตคราวนี้นักร้องก็เสียงดีทุกคนเลยแล้วก็เป็นคนวัยเดียวกับพวกเราที่มาดูนะคะ
ประทับใจค่ะคิดถึงเพื่อน
โอ้ดีมากเลยค่ะก่อนอื่นขอขอบคุณปตท.ก่อนนะคะที่แบบว่าจัดคอนเสิร์ตดีๆให้เราได้มาชมนะคะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ว่าแบบดีมากเลยก็อยากจะให้ปตท.เนี่ยจัดแบบนี้ไปทุกปีนะคะแล้วเราก็จะติดตามมาชมทุกปีเหมือนกันขอบคุณมากค่ะ
ชอบก็ชอบหลายท่านคุณแหวนก็ชอบคุณตั๊กก็ชอบนะคะ
คุณแหวนแล้วก็คุณตั๊กเขาก็แบบว่าให้บรรยากาศแบบ entertain อะไรอย่างเงี้ย
ชอบคุณแหวน
คุณแหวนค่ะแล้ว
ก็คุณตั๊กอ่ะ <laughs> น่ารักดีสนุก
ชอบคุณอ้วนวารุณีมาก
ก็แหวนแล้วครับ
X Y Z อะค่ะชอบแหวนค่ะ
ใช่คุณแหวนคุณแหวน
ตั๊กค่ะ
ชอบคุณตั๊กค่ะ
ชอบคุณตั๊กเขาสนุกใช่ไหมคะ
ชอบทั้งตั๊กทั้งแหวนค่ะ
ชอบพี่ชลัดค่ะ
ทั้งพี่แหวนทั้งพี่ตั๊กค่ะ
แหวนกับป้อมอะค่ะ
พี่ชอบทุกคนแต่พี่ชอบตั๊กตลกดี
พี่ชอบแหวนคุณแหวนคุณตั๊กค่ะ
ชอบแหวนทิติมาค่ะ
แต่ก็ชอบหมดทุกคนนะ
ตูนันทิดาค่ะ
ชอบเบนชลาทิศ
ก้องก็ได้ค่ะ
วงชาตรีครับ
ก็เพลงรุ่นนี้น่าจะถูกใจเราเลยนะเป็นวัยของเราพอดี
เบนค่ะเบน
คุณลวิวันจินดาค่ะ
ที่ชอบคุณเชษฐาศิลาสายานะเคยมาแล้ว entertain น่ารักอะสนุกให้ความสุขกับเรามากเลย
เมื่อกี้คุยกันว่าอย่างคุณเบิร์ดธงชัยเนี่ยค่ะเพราะว่าก็จะไม่ใช่แค่ร้อง ก็จะมีทั้งการแสดงแล้วก็ entertain ดีมาก
ปีหน้าก็อยากฟังคุณวารุณีอีกค่ะก็อยากให้เชิญมาแล้วก็ชอบศิลปินปีหน้านะคะให้เชิญปามี่บ้างให้แบบทันสมัยขึ้นมาหน่อยค่ะแล้วก็คุณไอซ์ศรัณยูค่ะ
อยากให้เป็นทางพวกออสคิริบูลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจำรัสเสวตาพรเนี่ยจะดีมากเลยครับ
เบิร์ดธงชัยค่ะคาราบาวด้วยคาราบาวด้วย
อยากได้แกนเอ็ก
ปามี่ค่ะ
เจนนิเฟอร์คิมค่ะกับเกสโนวาด้วย
อยากให้ยาย่ามาใหม่
มีโชว์ก็ดีอาจจะว่ามาร้องเพลงแล้วก็ประกอบการโชว์อย่างจริง ๆ แล้วชอบคุณเจนนิเฟอร์คิมก็ชอบที่เวลาออกมาร้องเพลงแล้วอาจจะว่ามีโชว์มีอะไรแต่งชุดอลังการอะไรสไตล์จีนๆก็ชอบค่ะ
เพราะว่าทุกปีเนี่ยจะมีตลก แต่รอบนี้รู้สึกว่าตลกหายไป
อันนี้จะขอ คุณภูสมิงอะค่ะภูสมิงหนอสวรรค์แบบร้องเพลงสากลบ้าง มีเพลงสากลขั้นบ้างก็น่าจะดีอะค่ะ
อันที่จริงก็เป็นเพลงน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าคือเรามาดูคอนเสิร์ตอะ เราอยากจะดูนักร้องดูวงดนตรี
แต่จริงๆ ชอบคอนเสิร์ตตลอดมากกว่าเนาะ
มีแบบพวกตลกตลกนะ
ดีนะเฉพาะเพลงอย่างเดียวก็ดีกว่านะคะ ไม่ชอบมีรายการแทรกตลกมากเกินไป
ไม่อะค่ะอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเป็นเยอะๆ คนร้องเยอะๆ
ก็มีตลกบ้างนิดหน่อยก็ดีนะคะ อย่างวันนี้คุณตั๊กลีลาก็โอเค ทำให้สนุกสนานขึ้นได้เยอะ
พี่ว่าปีหน้าน่าจะมีการละเล่นเกมอะค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนจะต้องรีบมา หาที่จอดรถใช่ไหมคะ พอมาถึงมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รางวัลหล่นจากฟ้า lucky draw อะไรประมาณเนี้ย รางวัลโอไหมโอไหม